ออกไปได้ไป
คุณแม่ คุณแม่สวยจังเลย คุณแม่จะไปไหนยายบีเอา ยายบีเอา มานี่นะ
คนจะต่อคนหนึ่ง
ยายบี
แม่จะไปทำงาน แม่จะพาพ่อไปทำงาน
เสร็จทันไหม
อะไรจะโทรบอกโทรศัพท์ผมมีที่บอกเจ้าคักให้แน่ข่อยลงน้ำยาลงไปเนาะ
เต้ ป้าป๊า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ทัน
ขอบคุณครับคุณตา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาค่ะ
<laughs> วิธีล้างรถด่วนๆเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ป๊าป๊า
<laughs> ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊าหนูมาส่งแม่ โอ้ยรถอ๋อหนูเพิ่งเห็นรถไง ยายเอารถเข้าไปข้างในเลยนะ เราไปขี่รถกันนะยายอืม เราไปขี่รถกันนะนั่นนั่นมอชัย
ผมบอกเนื้อศาสตร์มา เนื้อศาสตร์อยู่ที่
<laughs> เอินแม่เอินแม่ไปไป โอเคโอเคคนนะ
ดู
รู้
ดูกันนะ
แม่เบิ้งรถให้เขานะแม่เอ้ยเขาเอารถมาเออเออ สวย โอเค
ดู ป๊าแม่
อ่ะหอมหอม โอ้ยหอมกัน
ก็ป๊าแม่
เออ เออเออ เออ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะป้าป๋า จับกล้องให้หน่อย
แม่แซมไม่บอกนี่ให้พ่อ เร็วเร็วเร็วซักไปพ่อเร็ว
ของฝากจากกรุงเทพ
ไปเลย
เดี๋ยวนะคะ แม่ไปแล้ว
มามังแม่รถเขามาให้อีหลานแย่รถเขามาให้อีหลานนั่ง
แม่ไปแล้ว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 แม่ไปทำงานแล้ว ตดด้วย ไป นะ ไหน เอาอะไรอีก น้องไงเอามาแล้วไง นี่ไง นี่ไง มามาตามมาตามมาดูรถเขาเนี่ยอ๋อ โนโน โนได้ไงลูก
อะไรคะ ไอ้หลานก็ไปขี้น้ำใหญ่สลูก ไปขี้น้ำใหญ่ไป ใหญ่ขี้น้ำอยู่ ใหญ่ขี้น้ำอยู่
ฮะ แบตหมดเหรอ
แบตหมด น้าชายกับว่าเอามาแบบนี้ กรุงเทพ
หนูหนูมาดูดน้ำแดงแม่นี่อ่ะปาด
เอา
มามาดูดน้ำแดง
พี่เพชรอย่าไปนะคะพี่เพชร
เพชรอยู่นี่
เอาพี่บอยผู้พูดผิด
อร่อยไหมลูก
มาดูมาดูกับแก่สิตาเด้มาเด้อมาเด้อ
มา มาลูกมาดูดนี่มา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ๋อมาเอารองเท้า
โอ้เขาไปรองเท้า
อืมโอ้หนูมาเอารองเท้า
เอา เอาที่ตาตามดูได้แบบนี้
อร่อยไหมลูก
แบบก้อนนี่
โอ้มัมมัม no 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 ไม่ได้ลูกมันเย็น เล่นน้ำแข็งไม่ได้ลูก
โอ้ลืมโทรศัพท์
โอเค
ว่าไปยันไปซื้อ ผู้วัน ได้คือพ่อว่ารถว่าตั้งแต่ขัดสีเนี่ยห้าลูกไปเนี่ยก็จำมาสั้นผู้ดี ไปมาถูเลยย่างเดี๋ยวโดนตับกบอกไปเอา
อืมอืม
ลืมบอกเลยว่าขาดรถ
อืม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  โอ้ยเอากระเป๋ามาสิลูกกระเป๋ามาหนูจะทำอย่างนั้นลูก เออ
กินด้วยกันค่ะ
รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงอ่าโอเคโอเค รอนะคะ อ่าโอเคโอเค โอ้ยอร่อยมากเลยของแม่นี่ มา แม่เอ้ยอีหลากินแทนแล้วล่ะเออ เออ อืมอืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะวางให้อยู่ให้อยู่เออให้อยู่ให้อยู่ ให้อยู่ โอเค โอ้ เดี๋ยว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 